พี่น้องทอดไข่คลิปนี้ทอดไข่ทอดไข่ไปเซเว่นมาได้ไข่นี่แหละ เอาแสตมป์ไปแลกเอาไข่ ได้ไข่ได้น้ำด่าง ได้น้ำด่างขวดนึงแล้วก็กับอันมาม่าซองนึงเด้อจ้ะเด้อ92 บาท พ่อใหญ่เราไปเซเว่นดูเราละได้อันสแตมป์เนาะจ้ะเนาะสแตมป์ เราใส่เราบ่ใส่เชื่อดอกเราเอามาแล้วก็ใส่ไว้ในตู้ไม่แต่เสาเดือนเราไปแลกเอา ไปแลกใส่เอาแล้วจ้ะ ตีไข่ทอดไข่สู่ลูกสาวกินยามมื้อแลง เพิ่นหิวข้าวนะคะ เราก็จัดไปนะคะทอดไข่ ฮ้อนๆอีกกับข้าวเหนียวก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเมนู แต่ดั้งแต่เดิมเฮาเนาะจ้ะเนาะอาหารอีสานบ้านเฮาทอด4หน่วยเลย จัดไปแบบจุกๆนะ4หน่วยบ่แม่นน้อยๆได้พี่น้องหลายเติบเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ใส่รสดีเนาะจ้ะแล้วมาเอาไข่นะแม่ในลูก เอาไข่ไปใส่ตู้ให้แม่หน่อยเร็ว เพิ่นว่าให้ใส่พริกหล่อพร้อมเด้อแม่ว่าซั่นมาพริกหล่อกับคำละหน่วยเนาะจ้ะเนาะ ใส่เข้าไปกับไข่เลยเนาะจ้ะเนาะ หน่วยน้อยเพิ่นก็บ่กินเพิ่นก็สิแบ่งออกนะคะ นี่เอิ้นน้องมาหน่อยลูก หัวหอมบ่ใส่อีหลีติลูก บ่ใส่บ่ใส่ เอาใส่พริกหล่อนี่พ่อว่าพริกหล่อใส่
พอพอ
อ่ะไข่พอบ่สิลูก
พอแล้ว
เอานี่พี่เอาพริกไปใส่ตู้ไว้ด้วยลูกไป มันจะเหี่ยวเดี๋ยวแม่จะแช่ผักบุ้งไว้ มื้ออื่น ให้มันกรอบๆผักบุ้งซื้อมาท่านได้แช่ไว้อยู่ ก็สิแช่ไว้ ซ่อนแม่คือทันได้เนาะ เอาทัพพีใหญ่นี่เลยบอกพี่น้อง ทัพพีใหญ่ อ่ะปรุงใส่รสดีอันขาดบ่ได้ก็แม่นรสดีเฮาเด้อจ้ะเด้อ นะคะ ใส่ทัพพีใหญ่เลย ได้คือกันขลุ่นขลุ่น ให้เข้ากันแล้วก็เทลง ใส่อันหม้อกระทะร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ ลูกสาวซ่อนมาให้แล้ว เคิกย่างไปย่างมาเนาะจ้ะ ไว้ข้างหม้อกระทะก่อนลูก ข้างหม้อกระทะก่อนอันดับแรก นั่งรอเลยเอิ้นน้องมาลูก เอาน้ำปลาใส่จักหน่อยคันใส่หลายก็สิเค็มซั่นล่ะพี่น้อง บ่ใส่น้ำตาลเอาผงนัวน้อยนึงพอรสดีใส่แล้วเนาะลูก บ่ผงนัวน้อยนึงผงนัวปกติก็สิบ่ใส่นั่นล่ะใส่น้อยนึง เอาน้ำมันพืชลงหม้อเลยเนาะจ้ะเนาะ ทอดไข่เฮาบ่ยาก อ่ะเทลงไปน้ำมันพืชเฮาเรียบร้อยแล้วนะคะกระเทียมบ่มีกระเทียมเบิดเด้อพี่น้อง อ่ะ ขลุ่นขลุ่นให้มันเข้ากัน หอมเพิ่นก็บ่ใส่ที่จริงบ่มีต้นหอมหรอกมีแต่หัวหอมใหญ่แต่เพิ่นบ่มัก บ่มักเฮาก็จัดไปใส่แต่พริกหล่อให้เพิ่นนะคะทอดไข่ พะโล้นให้เข้ากันโดนๆจะไปทอดนะจ๊ะเนาะเข้ากันดีๆก็รสดีน้ำปลา ผงนัวน้อยนึงนะคะทุกคนซ้ำนี้ก็แซ่บแล้วนะคะทอดไข่เฮาทอดแบบบ้านๆนะคะทุกคนแล้วๆเลยเด้อพี่น้องเด้อมาหม้อกระทะเริ่มเดือดแล้วนะคะ เทไข่ลงเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย พริกหล่อพี่น้อง ใส่เป็นหน่วยเลย ลูกสาวใหญ่ก็มากมากมากพริก เรียบร้อยแล้วกัน โอ้จวดเลยพี่น้องจวดเลย จวดเลยอันนี้เอาไว้เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ข้างล่าง นะคะสะเดือนล่างน้ำหลังเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งไข่น้ำกันพี่น้องจ้ะ คลิปนี้ก็ได้ นะ โอ้ยอย่างเนาะ ไต่ข้างบนเนาะนี่เนาะ พยายามสิเจาะทะลุอันนี้ขึ้นมา โฟมขึ้นมาพี่น้องค่ะเสียงก๊อกแกะก๊อกแกะทั้งเทิงนะ ได้ยินหลายเทื่อแล้วเด้ เพราะว่าเสียวๆคือกันมันมีงูเห่าเข้ามาค่ะนะทุกคน นะ พี่น้องงามบ่ เป็นแผ่นงามเนาะ ทอดไข่สู่ลูกสู่เต้ากินแค่นี้ก็โอเคแล้วกับข้าวบ้านๆเฮา มีไข่ก็ได้กินไข่ก็สุดยอดอลังการนะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องอิหยังมากมายดอก นะคะอาหารบ้านๆเฮา กินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ทอดไข่นี่ล่ะ หมุนบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อย่านมันอันนั้นเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาก็สิ ค่อยๆกลับเอา นะคะกลับด้านเอาเดี๋ยวสิเบิ่งอยู่ว่ากรอบหรือยังเนาะจ้ะเนาะ ให้กรอบก่อนแม่มันจังแซ่บพี่น้องจ้าคันบ่กรอบก็บ่ค่อยมักปานใดหั้นนะสาวเดือนก็ได้ กรอบๆจักหน่อยก่อนเบิ่งอยู่ตลอดคำเอิ้นว่ากรอบหลายก็สิบ่คัก เฮาสิเอาแบบเหลืองๆเอาแบบเหลืองๆหอมๆนะคะ นี่นะคะทุกคน ได้แล้วแบบได้แล้ว ด้านนั้นยังบ่ขึ้นมาแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ แบ่งครึ่งออกปีนเผาเลย ปีนเผาเลย เอาทางนี้ลงบาด กลับด้านไปนั่นได้แล้วได้แล้วนี่ตัว เรียบร้อยแล้วตัวนี้ นี่ดิ อันนี้เราเตรียมจานบาดนี้ เตรียมจานทุกคนเตรียมจานนะคะ เตรียมจานไว้ เรียบร้อยแล้ว สุกแล้วเด้อพี่น้องทอดไข่เฮา สุกแล้วพอแล้วนะคะ เหลืองสวยงามมากเลยใส่จานนะคะทุกคน นะ ใส่จานเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ทุกคนค่ะทอดไข่เอา อันนี้เอาไว้ทานล่างมื้ออื่น มื้อนี้นะพ่อก่อนพี่น้อง เมื่อยแม่บ้าน จนวินละมื้อนี้น้องแม่บ้านก็ได้วินละ <laughs> มาลูกเอ้ยมากินข้าวเอิ้นลูกมากินข้าวนี่ทุกคน มาแม่มาแม่ กินข้าวเร็วๆแล้วเลยเด้อ เอาวันนี้สาวเดือนลาพี่และน้องไปนะคะ คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ